สวัสดีครับทุกคน Nong Tham ชวนเที่ยวเรามาอยู่กันที่ Together รีสอร์ท แก่งกระจานครับ ที่พักพร้อมสวนน้ำในตัวนะครับ ที่นี่มีขนาดใหญ่นะครับ มีโซนน้ำให้เล่นด้วยกันถึง สี่ โซนเลยนะครับ มีไฮไลท์ตรงเด่นๆนะครับ สไลเดอร์เลยนะครับ เพราะว่าเราเล่นได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่ต้องต่อคิวด้วยนะครับ มีสระเด็กครับสระเด็กน่ารักครับ สนุกมากเลยนะครับ รับรองครับมาที่นี่นะครับ น้องปล่อยพลังได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่พักกันนะครับ และพร้อมจะลุยกันเลยนะครับ
Nong Tham พร้อมไปเล่นน้ำยังครับ
ไม่ได้น้ำแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมได้น้ำแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ไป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  พร้อมไหมครับ ลุย ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน